การขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ 2 เป็นภารกิจหลักของสถานศึกษาที่จะต้องเร่งพัฒนาผู้เรียนยุคใหม่ ครูยุคใหม่ แหล่งเรียนรู้ใหม่ ผู้บริหารสถานศึกษาที่เป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง และเป็นผู้นำทางวิชาการ มีวิสัยทัศน์ มีความรู้ความสามารถในการบริหารงานวิชาการ การบริหารงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาในระดับหน่วยปฏิบัติที่อยู่ใกล้ชิดผู้เรียนมากที่สุด ให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น ตระหนักถึงภารกิจหลักของสถานศึกษาที่จะต้องเร่งพัฒนาผู้เรียนยุคใหม่ ครูยุคใหม่ แหล่งเรียนรู้ใหม่ ตามแนวทางการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ 2 มีผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา สรุปการดำเนินงานในรอบ 6 เดือน ดังนี้ การบริหารงานวิชาการ การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา นิเทศ การวัด ประเมินผล ส่งเสริม และจัดการสถานศึกษาให้กับโรงเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพให้มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา ยกระดับและพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน ทางโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และมีการจัดอบรมให้กับบุคลากรของโรงเรียน ให้มีความรู้ ความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 การบริหารงานแผนและงบประมาณ จัดทำแผนปฏิบัติราชการที่สอดคล้องกับนโยบายของทางราชการและหน่วยงานต้นสังกัด โดยเน้นความสำคัญขององค์กร จัดสรรงบประมาณ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการวางแผนระดมทุนทางสังคม จากทุกภาคส่วน เข้ามาสนับสนุนการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ สามารถตรวจสอบได้ ภายใต้หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดทำระบบจัดซื้อจัดจ้าง การเงิน การบัญชี และพัสดุครุภัณฑ์ การบริหารงานบุคคล มีการวางแผนบริหารงานบุคคล วางแผนอัตรากำลังอย่างเป็นระบบ เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของโรงเรียน และจัดทำมาตรฐานภาระงานของบุคลากรที่ชัดเจน มีการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากร ให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการสร้างขวัญและกำลังใจอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม การบริหารทั่วไป บริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และวัตถุประสงค์เป้าหมายของสถานศึกษา จัดทำระบบควบคุมภายในสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน และกำกับติดตาม ตรวจสอบ จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สนับสนุน ส่งเสริม ช่วยเหลือให้ตรงกับความต้องการของนักเรียนในกลุ่มต่างๆ โดยมีการประสานภาคีเครือข่าย ชุมชน ท้องถิ่น ในการระดมทุนทางสังคม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการให้บริการทางวิชาการ บุคลากร วัสดุอุปกรณ์ สถานที่แก่ชุมชน และมีการจัดทำรายงานผลการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ต่อชุมชนและผู้เกี่ยวข้อง ในปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา การบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ได้มีผลการดำเนินงานที่สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ อาทิเช่น โครงการปันน้ำใจสานสายใยเครือเตรียมพัฒน์ โครงการโอคอปโอสอบ กิจกรรมเปิดบ้านแห่งการเรียนรู้ กิจกรรมประกวดโครงงาน Active Learning ผลงานที่เป็นแบบอย่าง ที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ดร.ณัฐพร ชินบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น มีผลงานเชิงประจักษ์ ในด้านการครองตน ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลระดับดีเยี่ยม การดำเนินงานแนะแนวในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2563 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงาน Smart App Fan ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลชมเชย สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2563 จากกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน รางวัลระดับทอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2563 ลำดับที่ 3 ระดับโรงเรียนขนาดเล็ก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น ได้รับกำลังใจ ได้รับการส่งเสริม สนับสนุน ด้านวิชาการ จากภาคีเครือข่าย ทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น สหวิทยาเขตกัลยาณมิตร โรงเรียนพี่น้องในเครือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และผู้ปกครอง จนสามารถส่งเสริมศักยภาพลูกพระเกี้ยว ทั้งด้านคุณธรรม จริยธรรม และด้านวิชาการ สู่ความเป็นเลิศ เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติต่อไป